ครับทุกคนพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องวัยรุ่นหลังเขานะครับ วันนี้เราจะมากินยำมะนาวนะครับดูนะครับ ทุกคนดูโอ้โห สีแบบจี๊ดจ๊าดมากเราต้องหั่นเป็นแว่นๆนะครับ นี่นะครับทุกคน แต่ไม่เปรี้ยวมาก ใช้ได้ ครับทุกคน เปรี้ยวจริง <coughs> นะครับดูนะครับ น่าอร่อยมาก ถ้าแห้งมานี่ ได้แบบนี้นี่ตาแจ้งเลยครับทุกคน ดูครับ ครับ ได้แล้วสีสัน มันจะออกเปรี้ยว เปลือกมันก็จะขมหน่อยๆนะครับ ก็อร่อยดีครับ เอ้ยไม่แก่ครับ ใช้ได้ ผมจะคอยดูครับ สุดยอด ตรงนี้ครับ จะได้แซ่บ ตาแจ้งเลยครับ นะครับ รสชาติต้องให้ถึงด้วยนะครับ ถ้าไม่นั้นกินไม่ได้นะครับ นะครับ คุณตุ๊บ ชิ้นโตๆเลยครับ เปรี้ยว เกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สุดยอด ผมว่าเดี๋ยวจะซดส่งท้ายเลยนะครับ ครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ